เหลือเวลาอีกประมาณแปดวันเนี่ยครับ
เอ่อเวลาที่เหลือเนี่ยขณะนี้นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าผมลงพื้นที่พบพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ แต่ว่าเสียดายว่าทุกที่เนี่ยครับที่อยากให้เราไปตอนเย็นทั้งหมด
ครับ
เพราะจะมีคนอยู่เยอะ แต่ก็ไม่สามารถไปได้จริงๆ กลางวันก็ไปบ่ายก็ไปเช้าก็ไปก็ไปทุกที่เท่าที่เจอ แต่เท่าที่ไปเจอเนี่ยสองเสียงตอบรับดีมากนะครับ เป็นความหวังคนสงขลา หวังอยากจะกู้ศักดิ์ศรีบ้านเมือง เมื่อเช้านี้เองมาเดินที่สวนตูน
ครับ
มีคนหนึ่งนะครับเข้าใจว่าเป็นข้าราชการที่เกษียณอายุ
ครับ
มากอดผมนะครับแล้วบอกว่าคุณพิเชษฐ์ฝากบ้านเมืองด้วยนะ เราเนี่ยนะครับมันมีความรู้สึกแบบโอ้โหคือเขาไม่ได้ฝาก ฝากว่าเออไปแก้เอ่ออะไรนะเอ่อขยะหน่อยนะครับเอ่อท่อตันไปช่วยดูประปาหน่อยไฟฟ้าหน่อยหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในหมู่บ้านไม่ใช่มากอดผมจับแขนแล้วก็เขย่า พี่คุณพิเชษฐ์ฝากหน่อยนะผมก็ถามว่าฝากอะไร บ้านเมือง เป็นความรู้สึกที่ ผมคิดว่าวันนี้คนสงขลาตื่นตัวมากนะครับแล้วเวลาที่เหลือเนี่ยแค่แปดวันโดยประมาณนะครับ ผมก็ยังลงเหมือนเดิมมากขึ้นนะครับตระเวนมากขึ้นพบปะมากขึ้น แล้วก็ขอบคุณคุณเจือราชสีห์นะครับคุณไพเจนที่มาช่วยกันนะครับในการรณรงค์ สุดท้ายที่จะเหลือเนี่ยนะฮะ ขอบอกกับพี่น้องว่าพี่น้องครับมั่นใจเถอะนะครับผมเข้าไปทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้อง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและด้วยความหมั่นเพียรทุกประการ สิ่งที่ผมอยากจะทำถ้าได้เป็นแล้ว ผมเห็นว่าสงขลาเราเนี่ยมีปัญหาใหญ่ๆอยู่สองสามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดคือสุขภาพของประชาชน นะครับเรื่องบ่อขยะ บ่อขยะณวันนี้นะครับ มันมาขยะเข้ามาเนี่ยนะฮะที่ที่ตำบลเกาะแต้วเนี่ยนะบ้านสามกองเนี่ยวันละพันห้าร้อยกว่าตัน แล้วก็สามารถ
ใช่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 
แล้วก็เข้าโรงไฟฟ้าปรากฏว่าที่สิ่งที่ออกมากลายเป็นมลพิษ เป็นสารพิษที่ทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมากนะครับอันเนี้ย จะบอกว่าหน้าที่ผู้แทนโดยตรงไหมก็คงไม่ใช่นะครับแต่ผู้แทนมีความสำคัญมากในการไปกระตุ้นให้หน่วยงานนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมกรมมลพิษจังหวัดอะไรก็ดีอบตก็ดีอบจก็ดีนี่นะครับถ้าเราเข้าไปสามารถประสานและกระตุ้นตรงนี้ อันที่สองนี่ครับเรื่องใหญ่มากน้ำท่วมครั้งนี้นะ
ครับ
สิ่งที่เห็นชัดก็คือว่าเราไม่มีแหล่งรับน้ำ นะครับแหล่งรับน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะคือทะเลสาบสงขลา แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่ผันเปลี่ยนไปสมัยเด็กๆเรานั่งเรือจากระโนดมาสงขลานะครับเรือเต็มไปหมดนะครับแต่ปัจจุบันนี้หลายพื้นที่หลายบริเวณเรือหางยาวก็เล่นไม่ได้ บางบ้านนะครับเขาบอกหลังบ้านเนี่ยเป็นโคลนแล้วเดินลงไปเดินได้แล้วเพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่มีที่รับน้ำ ปัญหาจึงเกิดขึ้นมากมายสิ่งที่จะต้องทำนะครับผมคิดว่าการขุดลอกทะเลสาบสงขลามีความจำเป็นหลายคนบอกมันเรื่องใหญ่นะจะทำได้เหรอผมบอกเข้าไปอวกาศกันแล้ว ถ้าคุณลอกทะเลสาบสงขลาไม่ได้คุณก็อย่ามาทำอะไรเลยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่มากหรอก อันที่สามแหลมสนอ่อนผมจำได้ว่าผมเกิดมานะครับผมเห็นแหลมสนอ่อนจนถึงวันนี้ผมอายุเจ็ดสิบแล้วนะครับแหลมสนอ่อนก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงซ้ำร้าย กลับน่ากลัวกว่าเก่าเพราะว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการพัฒนาถามว่ามีมีใครที่กล้าให้ลูกสาวไปเดินเวลาค่ำค่ำคืนไหมไม่มีหรอกครับ อันตรายก็อันตรายทุกอย่างในกลายเป็นแหล่งเสื่อมโทรมไปด้วยซ้ำสิ่งที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่บรรพบุรุษมอบให้เรานี่นะแต่เรากลับไม่รักษา นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องดำเนินการ สุดท้ายนะครับฝาก เพื่อนมิตรนะครับไม่ว่าจะเป็น นักเรียนเก่าโรงเรียนอนุบาลนะครับโรงเรียนพลวิทยาที่อยู่หาดใหญ่แสงทองที่หาดใหญ่นะครับบ้านนาทวีที่อำเภอนาทวีมหาวชิรวุฒินะโดยเฉพาะเพื่อนฝูงในมหาวชิรวุฒิเนี่ยนะผมซึ้งใจมากแนะนำตัวว่าผมมาหาครับรุ่นน้องพี่ครับรุ่นพี่พี่ครับรุ่นพี่ของน้องครับโอ้โห อบอุ่นมากนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ว่าครั้งนี้ผมจะเอาเกียรติของนักเรียนเก่ามหาวชิรวุฒินะครับไปทำในสิ่งที่ดีๆให้ปรากฏในบ้านเมืองในสงขลาให้ได้ครับขอบคุณมากครับ
ชาวสงขลาที่เคารพทุกท่านนะครับ การเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญมาก อภิสิทธิ์เวชชาชีวะประกาศว่า เราจะร่วมกันมาทำการเมืองสุจริต ก็เลยอยากให้เชิญชวนพี่น้องชาวสงขลา มาร่วมทำการเมืองสุจริตกันเพื่อศักดิ์ศรีของคนสงขลาเพื่อศักดิ์ศรีของคนไทย ผมเองในฐานะที่ลงบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ในเบอร์ยี่สิบเจ็ด ผมเองอยากจะขอให้พวกเราได้ช่วยกันเลือก พรรคเบอร์ยี่สิบเจ็ดและสสเขต ของพรรคประชาธิปัตย์ทุกเขตนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตหนึ่ง คุณพิเชษฐ์พัฒนโชติเป็นคนที่มี ความสามารถมากคนที่มีประสบการณ์เข้ามาถึงทำงานได้ทันทีนะครับผมขอยืนยัน ให้พวกเราได้เลือกเบอร์ยี่สิบเจ็ดกับเบอร์สี่ เลือกพิเชษฐ์ได้พิเชษฐ์และก็ได้เจือราชสีห์ไปอีกหนึ่งคนเพื่อจะไปทำงานให้กับพี่น้องในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งผมเองแม้ว่าจะขึ้นบัญชีรายชื่อแต่ว่าก็ยังวนเวียนอยู่ในเขตหนึ่งและก็ทำงานร่วมกับพี่น้องในเขตหนึ่งนะครับผมมั่นใจมากนะครับว่าเดินมาเหลือเวลาอีกสักสี่วันในขณะนี้เนี่ยพี่น้องน่าจะตัดสินใจกันแล้วเพื่อจะช่วยกันกอบกู้พรรคประชาธิปัตย์กอบกู้ศักดิ์ศรีของคนสงขลากลับมา เพื่อเลือกพรรคประชาธิปัตย์เบอร์ยี่สิบเจ็ดและเลือกสสเขตทุกเขตโดยเฉพาะเขตหนึ่งพิเชษหมายเลขสี่ขอบคุณมากครับ